อุ้ยดูพี่เตยอุ้ยใหญ่ใหญ่อุ้ยอุ้ยดูของแตงนี่อุ้ยสวัสดีจ้า พบกับช่อง Thank you พาเที่ยวพี่เตยพากินนะคะ วันนี้ Thank you นะกับพี่เตยนะคะ จะมาเป่าลูกโป่งสลามกัน
นี่นี่
ก็คือจะเป็นสลามนะคะแต่เรา
แม่ทำแบบนี้
จะเอามาเอาหลอดดูดน้ำนะคะ มาเสียบหุ้มๆไว้อุ้ยอุ้ย
ว้ายแตกเลย
เฮ้ยแล้วทีแล้วทีนี้เราก็จะแบบอุ้ยดูพี่เตยดูพี่เตยดูพี่เตยอุ้ยอุ้ยดูพี่เตยอุ้ยใหญ่ใหญ่ เนี่ยนะคะเราก็จะเอาสลามนะคะมา หุ้มที่ปลายหลอดนะคะ ทีนี้เราก็ใช้ลมที่มีอยู่ในตัวเรานะคะ เป่ามันออกมา อุ้ยอุ้ยดูของแตงนี่อุ้ยทำได้ไงอะอุ้ยทุกคนดูดิ อุ้ย
ว้าว
ดูมีหลอดทิ่มเข้าไปเลย
หรือ
โอ้มีหลอดทิ่ม
ได้
มีหลอดทิ่มเข้าไปแบบนี้เลยอ่าพี่เตยจิ้มแตกเลยอ่ะเอาไม้เอาไม้เอาไม้
ต้องต้องเงินบังคับบอกแบบเราๆ
ต้องทำไง อ๋อมาทำแบบไหน
แบบนี้อ่ะ
อ่ะ อ๋อทำให้เพื่อนๆดูหน่อยอ่ะ ไหนดูพี่เตยกำลังจะสูบแล้วเป่า อ่าอุ้ยอุ้ยดูของพี่เตยอุ้ย
อ่ะ
อุ้ยใหญ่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 แล้วอุ้ยใหญ่ ว้าวใหญ่มากอุ้ยดูพี่เตยดิ อุ้ยมันใสมากแล้วมันก็ใหญ่มากอุ้ยพี่อุ้ยดูทุกคนน้องๆเห็นป่าพี่เตยเป่าลูกโป่งสลามอ้าวแตกเลยอุ้ยอุ้ยเหมือนถุงอะไรเลย หืม เด็กๆสนุกกันน่าดูเลย เฮ้ยออกไหมออกไหมหวายออกน้ำลายแทน หมดลมแล้ว
ฟัน
อ่ะอ่ะอ่ะแตงบอกว่าพักหายใจก่อนเหนื่อยใช่ไหม เป่าอุ้ยอุ้ยได้ได้ได้เฉยได้เฉยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยทำได้ทำได้ทำได้ด้วยทำได้ด้วยอุ้ย
นี่
โอ้หลอดอยู่ในลูกโป่งเลยหลอดอยู่ในนี่เลย
แตก เอาแตก
อ้าวแตกเลย อื
เอามาอีกรอบอ่ะ
ม นะคะมันก็คล้ายๆสลามนะคะที่เขาเอาไว้แบบว่าซับตามคอนโซลรถหรือว่าตามแป้นพิมพ์นะคะที่ฝุ่นมันเกาะอยู่ที่เราสามารถเช็ดเขาไม่ได้นะคะเราก็สามารถเอาอันเนี้ยไปแตะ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 
นี่นี่ดูกัน ทุกคนทุกคน
อ่า
เดี๋ยวเราเอามาเล่นกัน
ใช่เราก็สามารถเอาอันเนี้ยไปแตะแตะแตะ แตะแตะตามที่เราเช็ดไม่ได้ที่เราเข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยพี่เตยกับแตงกิ้วอ่ะเขาก็เอาอันเนี้ยนะคะเนี่ยลองมาเล่น เนี่ยมันแล้วมันนิ่มเหมือนสลามมากๆเลย พอลองเอามาเล่นแล้วก็เลยเอามาเอาหลอดมาเสียบหลอดดูดน้ำมาเป่า ก็เป็นลูกโป่งเฉยเลยทุกคนแล้ว ก่อนหน้านี้พี่เตยเขาก็เคยเคยทำเป็นสลามนะแล้วก็เอาแบบ เป่าอะ เอาเอาหลอดเอาหลอดเป่าแบบนี้แหละก็เป่าได้แต่ว่าพอเป่ามาแล้วอะ มันก็จะนี่ เป็นแบบบางๆแตกง่าย แต่อันเนี้ยแบบมันจะหนานิดนึง หนากว่าสลามนิดนึง เวลาเป่าอ่ะ ค่อนข้างแตก
มันแล้วแต่เนื้อของสลาม
ใช่แล้วแต่แล้วแต่เนื้อของสลามอย่างที่พี่เตยบอกเตยบอก
ดูกัน ดูกัน
อืม เนื้อของสลามอ่ะที่พี่เตยทำก่อนหน้านี้พี่เตยเขาก็เคยทำ
อ้า
มัน
ใช้ดินเบาทำมันก็เลยไม่ค่อยไอ้นี่มัน
ว
อ่าพี่
ไม่ค่อยใหญ่
คน
เออพี่เตยเขาบอกว่าใช้
ทุกคนทุกคนนี่ดูดิ
ดินเบาทำ อืมเหมือนรังผึ้งเลย เหมือนรังผึ้งเลยเนี่ยห้อยเออ
แบบนี้เหรอ
ห้อยเหมือนรังผึ้งเลย
ปลาแก้วลงมาม่า
เออ ระวังลงมาม่านี่ โอ้ยห้อยเหมือนรังผึ้งเลย อืม พี่เตยบอกว่า
เออของแกเหมือนก่อนเหมือนน้ำผึ้งเลย
ใช้ไอ้นี่ใช้ดินเบาทำมันก็เลยแบบว่าเป็นเนื้อไม่เนื้อไม่ค่อยแบบดีอ่ะ
แต่
มันก็เลยแบบเออทำให้แบบ แตกง่ายแล้วก็แบบบางอ่ะ อันนี้คือเขาผสมมาเรียบร้อยแล้ว มันค่อนข้างจะแบบหนานิดนึงเนี่ย เราสามารถอุ้ยเด้งเด้งหนึ่งหนึ่งดูพี่เตยดิน่ะ
ทำแบบลูกเล็ก
เออมันก็แบบเนื้อหนาเวลาเราเป่าอ่ะ มันค่อนข้างแบบแตกยาก เอ้ยทำอะไรระวังร่วงใส่มาม่าแม่นี่ เอ้ยดูดูผงมูมีนี่ อ้าว แตกเลย โอ้ยเนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
แตกอะ
ให้กับช่อง Thank you พี่เตยพากินด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
แตกแล้ว
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย